เอาละครับสวัสดีครับนี่ผม shotgunkayTH Channel นะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับเราอยู่กับ Fantech Helios XD3 V2 จะเป็นบ้างนั้น
Yeah.
ไปชมกันเลยครับ
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top. See me.
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับครั้งนี้นะครับ Fantech ครับเขาส่งเจ้าตัวนี้มาให้นะครับนั่นก็คือ fantech helios xd3 v2 นะครับผมนะนั่นก็คือเป็นเมาส์ไร้สายนะครับ ซึ่งว้าวผมชอบมากผมชอบตั้งแต่สีแล้วก็ชอบตั้งแต่กล่องแล้วนะครับท่านผู้ชมดูนี่ฮะตอนส่งมาตอนแรกอ่ะผมนึกว่าโทรศัพท์เลยแบบกล่องแบบดีดีจัด <laughs> ดูดินะครับผมนะเปิดมานะครับด้านในก็จะเจอกับเจ้า helios xd3 นะครับผมเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็จะเป็น mouse wireless นะครับนี่ฮะดูครับสวยงามมากอลามแท้เลยนะครับสำหรับเจ้า Helios ตัวนี้นะครับเป็นสีขาวนะครับซึ่งเป็นสีขาวที่แบบโอ้โหตาม Fantech เขาสีขาวก็ทำมาดีอยู่แล้วนะครับก็ครับในกล่องก็จะมีเจ้าตัวนี้มาให้นะครับนั่นคือเมาส์นั่นเองนะครับ wireless แล้วก็มีสายมาให้เป็นสายชาร์จนะครับผมนะแล้วที่สำคัญเลยนะครับที่เจ๋งมากๆเลยก็คือมีตัวขยายสัญญาณมาให้ด้วยนะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้นี่เองนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีตัวเปลี่ยนที่รองมาให้ด้วยนะครับสำหรับผืนรองเมาส์มันนะครับใกล้ๆเซ็นเซอร์ที่ผมจะมารีวิวคร่าวๆนะครับก็ตอนแรกที่ได้มาก่อนนะครับเราก็ต้องมาดูที่โหมดมันก่อนนะครับมีทั้งหมดมีโหมดประหยัดพลังงานนะครับมี off แล้วก็มี on นะครับผมจะเปิด on ไปก่อนนะครับผมนะก็จะมีไฟ RGB สวยงามด้วยนะครับก็มันไม่ได้มีแค่แบบว่าความสวยด้านนอกนะครับไฟ RGB ก็สวยนะครับเข้มเลยดูดิเข้มแป๊ดเลยนะครับผมนะถือว่าทำมาดีอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็มีตัว DPI ให้เราเปลี่ยนนะครับ DPI ก็แบบเรียบหรูมากเลยนะครับไม่ได้แบบโผล่เป็นนูนๆขึ้นมาแบบเวลามือเราโดนนะครับใครเคยดูบ้างเวลาเล่นแล้วอยู่มือโดนอะไรเงี้ยมันก็ DPI ก็เปลี่ยนทำให้เราแบบเลื่อนไม่เข้ามือสักเท่าไหร่ที่เราเคยชินนะครับผมนะนี่ก็ครับผมจะให้ฟังเสียงกดนะครับ โอ้โหแบบนะดูหรูนะครับเพราะมันเสียงมันไพเราะหูเหลือเกินนะครับแล้วก็มีตัวลูกกลิ้งนะครับก็จะมีตัวยางมาให้ด้วยนะครับนี่ฮะสวยงามนะครับผมสามารถกลิ้งได้ถนัดมือนะครับสำหรับผมที่มือไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็ไม่ได้เล็กด้วย ก็พอดีเลยนะครับพอดีเป๊ะเลยนะแล้วผมอยากได้ mouse wireless มานานแล้วนะครับก็ได้มาสักทีนะครับผมนะนี่เป็นไงดูว่าจับถนัดมือมากๆนะครับดูฟุบปั๊บปั๊บแปลงร่างไม่ใช่นะก็ด้านหน้านะครับก็จะมีตัวรูชาร์จเป็น Type C ด้วยนะครับผมนะด้านหลังก็เป็นโลโก้ Fantech ครับด้านข้างมีปุ่มให้กดนะครับปุ่มมีด้านข้างให้กดด้วยนะครับสามารถเข้าไปตั้ง macro ที่โปรแกรมของเจ้ารุ่นนี้ได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มีปุ่มคลิกซ้ายขวาอย่างที่บอกนะครับแล้วก็มีตัวปรับ DPI แล้วก็ ตัวเลื่อนนะครับผมนะซึ่งดีไซน์เขาก็ทำมาค่อนข้างถนัดมือและจับได้ดีมากน้ำหนักนะครับก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผมสำหรับผมแบบมันพอดีนะครับมันไม่ได้หนักเกินไปไม่ได้เบาเกินไปนะทำให้เราจับแล้วแบบอยู่มือแล้วครับรู้สึกทนทานแน่นหนาดูปึ๊บปั๊บปั๊บชื่อปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บนะครับผมได้เลยนะครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนอะไรเงี้ยนะฮะดูโอ้โหอย่างกับรีวิวครีม <laughs> ไม่ใช่นะครับด้านล่างนะครับก็สามารถใส่ตัวขยายสัญญาณได้ด้วยนะครับตรงนี้มีรูให้ใส่นะครับแล้วก็เอาไปต่อกับโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับวัสดุนะครับทำมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับดูจับดูหรือว่าจริงๆไม่ต้องจับก็ได้ดูเฉยๆยังรู้เลยว่ามันทนทานมันแบบว่ามันทนทานดูฟังเสียงดูนะครับ เนี่ยฮะมันมีความแน่นมันมีความแน่นนะครับวัสดุเขาทำมาค่อนข้างดีและด้านล่างฮะไอ้ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้ศัพท์ทางการมันนะครับแต่เป็นตัวรองอ่ะเป็นแบบว่าลื่นนะฮะลื่นมากรู้สึกว่าแบบถ้าเราเอาไปเล่นนี่แบบเล่นเกมหรือเล่นอะไรก็ช่างเนี่ยผมว่าน่าจะเข้ามือพอสมควรทำให้เราแบบลื่นนะครับสามารถจับแล้วแบบโหมันลื่นนะฮะแล้วต่อไปมาดูที่สายกันเลยดีกว่านะครับสายก็เป็นทั้งตัวชาร์จด้วยนะครับตัวสายต่อก็ได้นะครับผมนะสายค่อนข้างทำมาดีทำมายาวเลยนะครับแล้วมันแกะยังไงอ๋อแกะอย่างนี้นะครับนี่ฮะดูสายแล้วแบบนิ่มนะฮะสายนิ่มไม่พันกันแน่ๆนะครับเพราะว่าสายค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นสูงนะครับความนิ่มมันก็แบบดีเลยนะครับผมนะแล้วก็ถ้าเราจับก็คงจะสะบัดได้ดีนะครับไม่ได้เกะกะอะไรไม่ได้แข็งแบบว่าเลื่อนไม่ไปอะไรเงี้ยนะครับมีความแบบพริ้วไหวของมันนะครับสะบัดได้ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะนี่ฮะยาวเลยทีเดียวนะครับไม่ได้แย่เลยนะครับผมดูดินี่คือแขนผมนี่มันเกินเฟรมกล้องไปอีกนะครับเนี่ยโอ้โหมันไม่ได้แย่เลยนะครับยาวเลยแล้วก็ตัวขยายสัญญาณนะครับที่แถมมาให้นะก็จะมาเป็นแบบนี้เลยอันเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็สามารถถอดได้ด้วยนี่นะมีชาร์จตรงนี้ด้วยนะครับถอดเสียบกับโน้ตบุ๊กปั๊บคอมปุ๊บได้เลยนะครับก็ใช้ได้เลยนะผมว่ามันค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เก็บง่ายๆแป๊บเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับการเล่นการเลื่อนผมว่าโอเคนะสำหรับการเล่นเกมนะครับมันไม่ได้ช้าไปไม่ได้เร็วไปแล้วก็มันจับถนัดมือนะครับที่สำคัญแถมเป็น wireless ได้ด้วยนะครับก็เขาเคลมมาว่าแบตสามารถอยู่ได้70 ชั่วโมงเลยนะครับต่อการชาร์จ1ครั้งนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันเป็น Type C นะครับมันสามารถชาร์จเร็วได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต่อสายตรงได้ด้วยนะครับผมนะก็เล่นเกมได้ยาวๆนะครับไม่ต้องกลัวที่จะหมดแบตนะครับผมนะแล้วก็เล่นเกมลื่นด้วยนะครับรีวิวคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Helios XD3 V2 นะครับผมนะก็ไปหาซื้อกันได้นะครับตามร้าน IT ทั่วไปหรือว่าตามเว็บตาม Lazada Shopee อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปขึ้นมานะผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับ Fantech ที่ส่งเจ้าตัวนี้มาให้ผมรีวิวและให้ผมใช้ด้วยนะครับผมนะก็เจอกันในคลิปหน้านะครับผมและครั้งหน้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
Say I cannot, I get off to the thought of proving everyone wrong.
โดยครับ
I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your cloud, it be raining out.